ซึ่งทางแผงแนวกั้นของทางที่ตำรวจนั้นได้เพิ่มกำลังมาอีกแถวหนึ่งเพื่อซ้อนข้างหลังของทางโล่แนวกั้นของเจ้าที่ตำรวจเองนะครับผม ส่วนทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ได้ตั้งแนวรับ อยู่ใกล้กับแยกปทุมวันซึ่งมีระยะห่างกันประมาณราวๆ500 เมตรครับแต่ว่า พื้นเบื้องล่างนั้น ถ้าใครได้ลงไปแล้วต้องเกิดอาการแสบตาอย่างแน่นอนครับผม สัญญาทางเจ้าที่ตำรวจมาแล้วครับว่าให้กลุ่มแนวโล่นั้นเดินหน้าไปนะครับผม ระยะทาง กัน500 เมตรเจ้าที่ตำรวจค่อยๆเดินมาโดยมีช่องว่างระยะห่างกับผู้ชุมนุม500 เมตรนะครับผม ในขณะนี้ ได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่หยุดตั้งแนวแล้วเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมีโล่ และ เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกชั้นหนึ่งที่มีโล่เช่นกันแล้วก็รถน้ำ3 คันอยู่ด้านหลังนะครับผม ตอนนี้ระยะห่างระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะย่นลงมาเลยเพียงแค่400 เมตรแล้วนะครับผม
ประชาชนตอนนี้ก็ถอยร่นไปประมาณ100 เมตร
ซึ่งบรรยากาศในที่นี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับผม
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการชุมนุมนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้คือเสียงคำเตือนจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล พี่น้องประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอให้เดินทางกลับบ้าน นะครับ เยาวชน นิสิตนักศึกษา นะครับที่อยู่ในบริเวณนี้พ่อคุณแม่ห่วงใย ให้รีบเดินทางกลับบ้าน ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับกำลังจะดำเนินการตามมาตรการและตามขั้นตอนทางกฎหมาย นะครับผู้ฝ่าฝืน พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน จะต้องถูกควบคุมตัวเพื่อไปดำเนินคดี นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ จะดำเนินการตามมาตรการและขั้นตอนตามกฎหมาย พี่น้องประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเราขออนุญาตแนะนำให้ท่านรีบเดินทางกลับบ้านโดยเร็ว นะครับให้รีบเดินทางกลับบ้านโดยเร็ว นะครับจะมีตำรวจจราจรคอยอำนวยความสะดวก นำพาท่านกลับบ้านในเวลานี้ นะครับขณะที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับทางที่ตำรวจ มีความจำเป็นต้องใช้ แนวทางและมาตรการของรัฐ
ฮะ ไม่รู้อยู่ข้างบนมั้งพี่
นะครับในการดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมาย
เก็บรูปได้ใช่ไหม
นะครับฝากประชาสัมพันธ์
นี่คือการประกาศเสียงตามสายจากเจ้าที่ตำรวจนครบาลนะครับผมได้ชี้แจงไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยความหวังดีแล้วนะครับผมว่าถ้าใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นให้กรุณารีบกลับบ้านไปนะครับผมไม่เช่นนั้นทางเจ้าที่ตำรวจนั้นจะดำเนิน
ตามขั้นตอน
การมาตรการทางกฎหมายก็คือการ
นี้นะครับ จาก
ล่นระยะและกระชับ
น้องประชาชน
และ
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ
ก็ ทำอย่างไรก็ตามเพื่อให้ยุติการชุมนุมนะครับผม
ส่วนในการทำกฎหมาย
โดยเป็นวิธีสากลนะครับผมซึ่
สัญจรไปมาตามปกติ
งในวันนี้ทางรัฐบาลนั้นได้แถลงมาแล้วนะครับผม
ขอให้รีบเดินทางกลับบ้านโดยเร็ว นะครับขอให้รีบเดินทางกลับบ้านโดยเร็ว เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะดำเนินการตามมาตรการตามขั้นตอนตามกฎหมาย ตามพรบการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ฉุกเฉินในเวลานี้
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าเป็นการทำตามพรบฉุกเฉิน
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ขณะที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับผม
นะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกท่าน ในการเดินทางกลับบ้านและสัญจรไปมาเรียบร้อย อยู่บริเวณตามสี่แยก
เข้าไปข้างในดีกว่า
ขณะเดียวกันครับ
ไปดูมา
ผู้ที่มีการ กฎหมายอย่างต่อเนื่อง และตลอดมา เจ้าหน้าที่ตำรวจ มีความจำเป็นจะต้องดำเนินการตามมาตรการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด เพื่อรักษาไว้ซึ่งกฎหมายของบ้าน
ที่มี power bank ไหม
มี
เอาสาย iPhone ด้วยมือถือบัตรผมจะหมดแล้ว ซึ่งในขณะนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็มีคำสั่งให้เดิน19นะครับผม ซึ่งก็ ประกอบกับเมื่อทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้ยินเสียงก็แตกฮือกันขึ้นมานะครับผม ครับผมครับพี่ ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการฉีดน้ำมาแล้วนะครับผม เป็นคำอีกคำสั่งหนึ่งคือให้หน้าเดินนะครับผม ยิ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีคำสั่งขนาดไหน ยิ่งเป็นการกระตุ้นให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นโห่ร้องนะครับผม คำสั่งก็ยังเป็นหน้าเดินอยู่นะครับผม ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังก้าวเดินช้าๆบริเวณ รถไฟฟ้าสยามมุ่งหน้าไปยัง แยกปทุมวันนะครับผม ในขณะนี้ ท่านผู้ชมอยู่ในบรรยากาศจะรับรู้ได้เลยว่า รู้สึกอาการแสบตาและถ้ายังพูดอยู่ ก็จะรู้สึกคันที่คอนะครับผม โอ้ my god หลังจากที่เดินมาแล้ว100 เมตรทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ มีคำสั่งหน้าเดินอีกรอบหนึ่งนะครับผม ในขณะนี้ระยะห่างระหว่างทางเจ้าที่ตำรวจกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นระห่างกันประมาณ300 เมตรซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจก็มีคำสั่งให้ จัดแถวแนวหน้านะครับผม โอเค อ๋อ ส่วน อะไรนะพี่ ครับผมมองอะไรไม่เห็นแล้วเนาะ ท่ามกลางฝนตก อย่างโปรยปลายนะครับผมบริเวณใต้ รถไฟฟ้าสยามนะครับผม ระห่างระหว่างเจ้าที่ตำรวจกับกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นค่อยๆย่นมาเรื่อยๆเมื่อมีคำสั่งของจากทางที่ตำรวจให้หน้าเดินอยู่เรื่อยๆนะครับผม ตาม ขณะนี้ครับที่ตำรวจมีการคำสั่งให้เคาะโล่นะครับผม ซึ่งทางตำรวจก็ได้เดินกระชับพื้นที่มาเรื่อยๆในขณะนี้มีระยะห่างจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมเพียงแค่150 เมตรครับผม นี่คือด่าน เมื่อทางเจ้าหน้าที่นั้นล่นระยะเวลาแล้วทางได้มาประมาณ150 เมตรแล้วก็มีคำสั่งหน้าเดินอีกแต่ทางที่ตำรวจนั้นก็ยังได้ประกาศเตือนในกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่เนืองๆนะครับผมว่า ให้แยกย้ายกันกลับบ้านได้แล้วนะครับผม เป็นอีกครั้งที่มีคำสั่งหน้าเดินนะครับผม
กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งเจ้าที่ตำรวจนั้น เดินเข้ามาจะเรียกได้ว่าประชันหน้ากับทางกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วด้วยซ้ำนะครับผม ก็ยังมีคำสั่งหน้าเดินในตอนนี้นะครับผมประกอบกับมีการประกาศตามเสียงตามสายให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นแยกย้ายสลายตัวกลับบ้านนะครับผมนี่คือด่านแรกที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้ตั้งคล้ายๆกับบังเกอร์ไว้แล้วครับผมก็คือ เอาแนวมาป้องกันนะครับผมแต่ไม่ได้มี ในขณะนี้จะเรียกได้ว่าทางจางเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมอาวุธครบมือนะครับผม ได้มาประจันหน้ากับทาง ด่านแรกของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ได้ตั้ง คล้ายๆกับบังเกอร์ไว้แล้วนะครับผม
ตอนนี้จะเป็นแนวนะครับที่ทางผู้ชุมนุมนะครับมา นำมากั้นเป็นแนวไว้นะครับตำรวจก็อยู่ที่แนวนี้นะครับ
ซึ่งในตรงนี้นะครับก็คือด้านหลังแนว ตรงนี้คือด้านหลังแนวต้าน ที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น ตั้งไว้นะครับผม
ตำรวจฉีดน้ำแล้ว
ซึ่ง ทาง เจ้าที่ตำรวจได้มีการฉีดน้ำให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมพร้อมทั้งมีคำสั่งให้หน้าเดินครับผมโดยมีคำสั่งให้เดินหน้าข้ามแผงไปนะครับผม เฮ้ย พี่เอ้ย ซึ่งในขณะนี้คำสั่งทางตำรวจให้นำแผงเหล็กหรือแนวกั้นที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้ตั้งไว้ออกแล้วมาตั้งแนวหน้าบริเวณหน้าแผงเหล็กนะครับผม ส่วนทางฝั่งนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ได้ถอยร่นลงไปเรื่อยๆนะครับผม คือถือนี้ให้ผมหน่อยแป๊บนึงผมเก็บกล้องก่อน ถอย ถอยปะ นี่ไงเวลาพี่อยู่หลัง
ถอยถอยป้อถอย
ครับพี่
ตรงนี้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 
อะไรนะพี่เราอยู่ด้านนี้ด้วยกันนะตรงนี้ก่อนนะ ขอบคุณนะพี่ ซึ่งหลังจากที่ทางเจ้าที่ตำรวจนั้นได้กั้นแนวได้ข้ามแนวกั้น ที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมทำไว้ก็ได้มีการจัดแถว หน้ากระดานเหมือนเดิมนะครับผมโดยมีการคล้องแขนกันแล้วก็ด้านหน้านั้นมีเกาะ กำบังป้องกันอยู่นะครับผม ส่วนทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น ส่วนทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ได้ถอยร่นลงไปยังแยกปทุมวันเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ซึ่ง จากการที่รับรายงานข่าวเมื่อสักครู่นี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นค่อยๆถอยร่นลงไปจนถึงทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้มีเหมือนชายคนหนึ่งครับผมขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาและพยายามที่จะประจันหน้ากับทาง แนวต้านของเจ้าที่ตำรวจนะครับผม ส่วนภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ก็ เป็นชาย ประมาณ 5-6 คนนะครับผม ยืนชู3 นิ้วประจันหน้าทางเจ้าที่ตำรวจนะครับผม ทางเจ้าที่ตำรวจมีคำสั่งให้เดินหน้า อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม พร้อมทั้งนี้มีการเคาะโล่ ด้วยนะครับผม สุดยอด เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ตำรวจสั่ง ให้หน้าเดิน พร้อมกับ คล้องแขนกันและเคาะโล่นะครับผม เป็นอีกครั้งที่เจ้าตำรวจมีคำสั่งให้หน้าเดินอีกครั้งนะครับผมซึ่งมันก็ทำให้ กลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น ยิ่งเข้าประชันชิด กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมเพิ่มมากขึ้นนะครับผม
จะจับแล้ว
ครับผม
ส่วนฝั่งนั้นมีการปะทะขึ้นอีกแล้วนะ ฝั่งนั้นมีการปะทะขึ้นอีกแล้วนะครับ
ทางฝั่งถนนอีกด้านหนึ่งนะครับเหมือนมีการปะทะ กันขึ้นอีกแล้วนะครับผม
ราษฎรครับซึ่งจะมีการ และก็มีรั้วเนี่ย
ซึ่ง ทางเจ้าที่ตำรวจนะก็ได้ฉีดน้ำแล้วก็
ทางนี้ก็เช่นกันครับแต่แก๊สน้ำตาเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่กันเองครับ
ซึ่งในขณะนี้ทางที่ตำรวจนั้นก็ได้มีการฉีดแก๊สน้ำตาฉีดน้ำเพื่อขับไล่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับผมโอ้โอ้
เปลี่ยนแต่เปลี่ยน
เป็นคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะผมที่ ให้ทางที่ตำรวจนั้นกระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยและก็ทางนี้มีการประกาศด้วยนะครับว่าให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นรีบ กลับบ้านกันโดยเร็วนะครับผม ซึ่ง ทางเจ้าที่ตำรวจนั้นก็ได้ประกาศเตือนนักข่าวทั้งสื่อมวลชนนะผมว่าไม่ให้ยืนบนสะพานนะผมซึ่งขณะเดียวกันนั้น ก็มีคำสั่งให้ เดินหน้ากับเจ้าพื้นที่ เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม เราจะเดินไปตามแนวเจ้าที่ตำรวจ ทั้งนี้ทางเจ้าที่ตำรวจขณะที่เดินนั้นไม่ได้มีการเคาะ ใช้กระบองเคาะโล่ป้องกันด้วยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ใกล้ที่จะ ถึงแยกปทุมวันแล้วนะครับผมซึ่งห้องเรียนท่านผู้ชมว่า แนวของทางเจ้าที่ตำรวจนั้น
พี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านหน้านะครับ หากท่านไม่ แยกย้ายเดินทางกลับบ้านเลยครับถ้าไม่อย่างนั้นเราจำเป็นต้องควบคุมตัวนะครับ